นี้นะครับเราจะมาสอนเขียนเกมในแบบพื้นฐานเพื่อให้เข้าใจรูปแบบของ Player Game Mode แล้วก็การเซตเกมในการเล่นเกมง่ายๆนะครับเป็นเกม แล้วก็เซตค่า controller ต่างๆเองด้วยนะครับในลักษณะนี้นะครับแล้วก็ใส่ Space Bar ที่เราเซตขึ้นมาเองเพื่อให้กระโดดได้นะครับ อันที่1นะครับแล้วเราก็เซตกฎว่าเข้าไปถึงแล้วก็ตกแล้วแพ้บนซ้ายจะมีคำว่าแพ้นะครับแต่ถ้าเราเล่นอีกทีหนึ่งแล้วเราก็ สร้างเก็บขึ้นมาแล้ว ขนาดตัวผมเองก็ยังเล่นเขียนเองก็ยังเล่นไม่ค่อยได้ <laughs> ก็กดปุ๊บ ปุ๊บ อันนี้ก็คือยังเป็นถ้าตกไปที่ก็คือจะในคลาสนี้นะครับเป็นคลาสออนไลน์ที่ได้สอนไว้ทั้งหมดนะครับว่าการเขียนโค้ดนี่คือชนะ you win ก็จะกลับไปจุดเริ่มต้นเป็นสีแดงครับก็หวังเมื่อโดยในตัวเนื้องานนี้จะมีคำสั่ง Blueprint Class ต่างๆที่บรรจุอยู่ในตัว Player นะครับโดยที่จะมีคำสั่งเป็นคลาสที่เพื่อนๆสามารถไปสร้างฟังก์ชันขึ้นมาเองแล้วก็สร้าง control ขึ้นมาเองในแบบพื้นฐานที่ทำให้เพื่อนๆจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจว่าเมื่อเราสร้างเกมขึ้นมาแล้วเราต้องมีองค์ประกอบใดๆบ้างนะครับหวังว่าคลาสนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วเรามาเริ่มเรียนกันครับ